อ่ะคุณแจ๊คคะ
ครับ
กับโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับโปรเจกต์
ลงทุนลงแรงเอง
ครับผมก็เป็นโปรเจกต์นะครับอ่าคร่าวๆก่อนนะครับเป็นชื่อเรื่องว่า Food Truck รัก Moodeng นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาในงานบวงสรวงครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นการรวมตัวนะครับผมอ่า ความตั้งใจของผมก็คือใช้สองมือครับก็คือไหว้พี่ๆนะครับ
อ้าวแสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีคนได้ค่าตัวเลยเหรอ
ก็ได้ครับได้ครับได้
อ๋อ
เนี่ยได้เป็นค่าตัวครับ
ครับ
ผมได้เป็นขำ
โอ้ย
ทำอะไร
ขำน้ำขำละหมื่น
ขำละหมื่นครับ
สิบสิบขำได้แสนเนี่ย
โอ
อ่า
้
ถ้าหาหาหลายขำก็ได้หลายขำครับ
เออ
โอ้
ขำละหมื่นอ่ะต้องทำให้ได้สามสิบขำที่ได้สามแสน
ครับ
โหน้ำมันโจทย์ยากเลยดิ
ยากครับมันบอกว่าผมมีงบหมื่นหนึ่งขำขำละนะ ก็ต้องทำให้ได้สิบห้าขำขึ้นแหละถึงจะคุ้ม
แล้วมาที่วัดตอนหกโมงเช้าเลยเพราะว่าอะไรนะครับ
ไม่อยากอยู่บ้านครับ
เอา
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
ผมเป็นนักมวยค่ายเกียรติบ้านช่องครับ
อ๋อ
โอ้ใกล้กัน
ไม่ชอบไม่ชอบ
เกลียดบ้านเช่า
เกียร์เกียร์
อาแจ็คค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเรื่องนี้
ก็เลย ครับเป็น Food Truck รัก Moodeng นะครับเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ road movie นะครับโดยมีคุณเอ็กซ์เพื่อนผมนะครับที่เคยทำแดงพระโขนงมานะครับแล้วก็รวมถึงได้พี่ๆนักแสดงโอ้โหแถวหน้าของเมืองไทยนะครับคุณมาริโอ้เมาเลอร์เป็นพระเอกนะครับแล้วก็คุณยูรินะครับเป็นนักแสดงที่เกาหลีนะครับผมซึ่งคุณยูริเนี่ยเราก็มีการ
ครับ
cast ตัวละครของนางเอกเนี่ยฮะที่ เป็นคนที่เคยมีทำงานในไทยมาแล้วนะครับแล้วก็เรียนที่มสวประสานมิตรแล้วก็รวมถึงเนี่ยเขาอ่ะมีความเก่งภาษาไทยก็เลยเหมาะกับกับตัวละครที่เราไป cast มาแล้วก็ทีนี้ เขาติดภารกิจยังไม่ได้มาในครั้งนี้อะไรเงี้ยก็จะมีการเปิดตัวนะครับแล้วก็รวมถึงนักแสดงที่ผมอชอบมากๆก็คือพี่แจ๊สพี่หม่ำนะครับที่ทั้งสามคนเนี่ย จะมาในคาบของ บทบทที่แบบว่าเป็นพ่อคนเป็นพ่อคนแล้วตัวผมด้วยนะครับเล่นด้วยแล้วก็กำกับด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ามันดูท้าทายดีกับกับโปรเจกต์นี้แล้วก็รวมถึงได้คุณบอลวิทยาทองยงที่แบบเป็นคนที่เริ่ม พาเข้าวงการแรกๆคือแฟนฉันนะครับก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบตั้งใจมากๆในในในปีนี้ที่เรารู้สึกว่าอยากจะมอบให้กับคนดูแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ย ไอ้แจ๊สหม่ำมาร่วมงานกับ พวกเรา
ขนาดแค่นี้แล้ว
พอได้พอได้คิวเขาไม่นับถือเลย คบยากบอกให้
เพราะว่าเพราะว่าแจ๊สหม่ำก็นี่หม่ำนี่ก็ปั้นปั้นปั้นมาจากแดงพระโขนง พี่พี่หม่ำครับ
คราวนี้พี่แจ็คมาปั้นน้ำหม่ำต่อหรือเปล่าคะ
ครับ โอ้ยเขา
ไอ้กำกับออนไลน์อีกวะเนี่ย
ไม่แล้วครับอธิบายไปทุกคิวครับน้ำหม่ำครับช่วยพูดให้หน่อยครับ
เหรอ
กับออนไลน์เป็นไงอ่ะ
ตอนแดงพระโขนงมันไม่มาสักวันเลย
แต่เรื่องนี้เป็นไงครับ
มาทุกวัน
เอามาทุกวัน
มาทุกวันครับ
มาทุกวัน
พี่แจ๊คคะที่บอกว่า
พี่หม่ำทำไมตอบตกลงเล่นเรื่องนี้ค่าตัวก็ไม่ได้นะตอบตกลงเล่นทำไม
ใครนะ ไม่ใช่หรอกเพราะเรามันเหมือนญาติคนหนึ่งนั่นแหละ ไอ้แจ็คแฟนฉันไม่ใช่ครอบครัวผม
เอ๊ะอ้าวทำไมเป็นเป็นอะไร
มันเป็นคนที่ผมรักที่สุดในโลก
อ้าว แล้วครอบครัวเราอ่ะ
อย่ายุ่งกับครอบครัวกู มึงมีหลายครั้งแล้วนะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คล่ะพี่แจ๊คล่ะ
อ่ะแจ๊ดล่ะคะ
ไอ้เขาก็เหมือนน้อง
ที่แบบความเป็นพ่อเอาชีวิตจริงมาเล่นกันหรือเปล่าเรื่องนี้
ฮะ ไม่เขาน้องเขาก็บอกก่อนแหละก็ก็น้องอ่ะบอกแล้วก็ต้องมาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมใช่แล้วเข้าเข้าทางเมียด้วยไอ้นี่ฉลาด
เข้าทางเบียร์เข้าทางเบียร์ครับ
ใช่ใช่ครับ
เข้าทางเมียมึงเลย
ใช่ ไม่ได้เข้า เข้าหา
อ๋อเหรอ
เออ
พี่แจ๊ดแจ๊ดทำไมถึงตอบเล่นเรื่องนี้คะ
เขากว่าจะได้หนังเรื่องนี้ กอดกันร้องไห้กับมาริโอ ใช่ครับก็มีกอดมีร้องไห้กับโอ้เพราะว่าไม่เคย part เบื้องหลังแบบเต็มๆเหมือนที่น้ำหม่ำบอกปกติอ่าตอนแดงพระโขนงก็จะมีกำกับแบบไม่ได้บ่อยแต่อันนี้มันเรื่องนี้มันลงมาเต็มตัวมันทำทั้งแบบทุกกระบวนการจัดการทั้งหมดก็มีแบบร้องไห้โอ้แบบว่าโอ้เขาแบบเต็มที่มากกับพี่โชว์ผู้จัดการเขาครับแบบอ่าเลยประทับใจก็เลยน้ำตาไหลว่าแบบว่าเพื่อนแบบให้คิวเพิ่มแล้วก็เพื่อนช่วยแล้วก็แบบเพื่อนไม่เพื่อนไม่เอาเงิน
เอา
แล้วก็พี่แจ๊สก็น่ารักน้ำหม่ำก็น่ารักน้ำหม่ำนี่ก็ วันที่ไปคุยที่บ้านแกก็แบบว่าเครียดเครียดเศร้าๆอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรวะเครียดเรื่องอะไรวะ
เอ้ย ให้พูดเรื่องมันไม่ต้องไม่ต้องไปถามมันไม่ต้องไปถามมันไม่ต้องไปถามมัน
เขาถามมันไม่รู้ เอา เขาไม่รู้ก็ถาม
เออไม่ต้องไม่ต้องอย่ายุ่งเลย มึงโอ้โห มึงตั้งแต่ดังมึงไม่เหมือนเดิมเลยวะ
จะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้
เออ
ยังไงเราจะเป็นเบอร์หนึ่งเลย
จะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้
คือดังแล้วเปลี่ยนเลยเหรอดังแล้วเปลี่ยน
ไม่เหมือนเดิมใช่ให้เขาพูดให้เขาพูดไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ถามดู
เออมึงนี่
ครับมีความแบบโกลาหลแบบ panic หรือนอยแบบตั้งแต่แบบขับรถไปบ้านน้าหม่ำแล้วแบบอุ้ย
อ่า
พักหลังมึงไม่เล่นเอาฮานะ มึงเล่นเอาสะใจตัวมึงอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์ก่อน
เออ
ให้สัมภาษณ์ก่อนเออ
เออคุยกันทั้งบ้านเขาฮาเขายิ้มนู่น มึงเล่นเอาของมึงอ่ะ
ถามดู
เออ
ก็ถามมาเฉยๆเอ้าคนสงสัย
เขามาคุยเรื่องหนังมาคุยเรื่องอะไรของมันวะ ยิ่งเช้าเช้าอยู่
ใช่ ก็เลยแบบว่า
เออ ไม่มีอะไรคิดด้วย
เป็นมาม่าเป็นมาม่า
โอ้
ขนม
กูนึกว่าข้าวแกงข้าวแกงซะหน่อย
ก็เลยแบบว่าเหมือนแบบลุ้นทุกกระบวนการ
น้ำก็ไม่ร้อนด้วย
พึ่งต้มพึ่งต้ม
กูเพิ่งเคยเจอมาม่าใส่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 น้ำแข็งน้ำน้ำเย็นนะ
พึ่งต้มพึ่งต้มผมก็เลยแบบว่าทุกกระบวนการของการทำงานของผมแล้วก็เอ็กซ์แล้วก็พี่บอลเนี่ยก็มีการกระจายไปนะฮะมันมันเป็นโปรเจกต์ที่เราไม่ได้เป็นอ่าจอยเวนเจอร์กับค่ายใหญ่แต่มันเป็นการเหมือนแบบเป็นสตูดิโอที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองทำอะไรแบบนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าอ่าหนังหนังทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมันมันอยู่ที่ว่าหนึ่งเรามีการเตรียมงานของทีมบทนะครับทีมบทก็ได้ บุญจากเคยเล่นแฟนฉันก็ให้พี่ๆเขาช่วยเขียนแล้วก็แก้แล้วก็เอาไปให้นักแสดงอ่านซึ่งทางพี่ๆเขาก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
ไอ้แจ็คก็เล่าเรื่องหนังมึงรู้เรื่องไหม
ส่งบทมาให้เลยส่งบทมาให้เลย
เหรอ มันเล่าให้ฟังกูฟังรู้เรื่อง กูต้องไปฟังฟังบอลเขามาเล่าให้ฟัง
รู้เรื่องกว่า
พี่บอลก็มาเล่า
เฮ้ยเราเรารู้เรื่องเลย คือหนังเป็นอย่างงี้พี่หมามันหนังมันเป็นอย่างงี้
ทำไมตาตาไปแล้วไหลไหล
คือ มันมีเด็กนะเด็ก เด็ก
ทำงานหนักทั้งวัน
เขาไม่เขาง่วงเขาไม่ค่อยได้นอนเขาเขียนผมเขียนบทด้วยไง
อ๋อ อ๋อเหนื่อยเลย
ที่มันมันเล่นเกี่ยวกับเป็นพ่อเด็กนะ
กินเป็นวุ้นเลย
อืมอ่ะก็เป็นหนังสนุกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ใครมีลูกจะคิดถึงลูกหนังเรื่องนี้
อืม
ท่านี่แหละครับ
เนี่ยความรักของพ่อเนี่ย
ครับ
มันยิ่งใหญ่มากนะเคยมีลูกไหม
ใช่ มี
กับใครบ้าง
ก็มีหลายครอบครัวเราลองผิดลองถูกเรื่องความรักมาใ
เอ้า
อืม
ช่ไหมล่ะ
เออ
เออมีสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
หลายครั้งนะเนี่ย เดี๋ยวข้างหลังดังไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
เบอร์หนึ่ง
ยืนยืนลุ้นตลอดยืนลุ้นคู่นี้ตลอด
ครับก็เลยแบบว่าเคมีทั้งหมดรวมตัวกันนะครับ
จะถ่ายวันไหนเนี่ย
ผมจะเริ่มมีนาครับมีนาถึงอ่าเมษาหรือพฤษภาเลยครับ
ถ่ายกี่วันสองวันหรือสามวันปะ
หลายเดือนเลยครับ
ไม่คิวคิวคิวพี่อะ
อ๋อ
อ๋อคิวเขา
หลายคิวหลายเดี๋ยวเดี๋ยว
คิวกูเนี่ย หลายคิวนะ
ให้คุณเอสดิวไปครับเพราะว่า
เออใช่ใช่ไม่ใช่ว่าสองสามฉากปั๊บไม่มีบทให้กูให้กูตายไม่ไม่ใช่นะ
บทเด่นครับบทเด่นบทเด่นห้ามตายครับห้ามตาย
อ่า เออ
แต่แต่จริงๆแล้วอ่าอีกอันหนึ่งเลยที่แบบว่าลืมไม่ได้ขอบคุณพี่บอล
นึกอะไรไม่ออกมัน
พี่บอลพูดหน่อยครับ
เหมือนเหมือนหนังพจน์อานนท์นึกอะไรไม่ออกตายตายก่อนดีกว่า
อ่า กลับมาร่วมกันใน
อ่าฮะ โอ้โหเอากูไปอยู่กลางช็อตเลยครับกลับมาร่วมงานกันในรอบก็
กลับมาร่วมงานกับแจ็คในรอบยี่สิบกว่าปีเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆยี่สิบปีที่แล้วเคยร่วมงานกับแจ็ค
เคแฟนฉัน
แต่สลับบทบาทคือผมกำกับแจ็คเป็นเป็นนักแสดงเด็กใช่ไหมครับ ยี่สิบปีต่อมาผมยังต้องตามมา ช่วยเหลือแจ็คต่อเนื่องแต่ก็อยู่ในสลับบทบาทนะครับแล้วก็ เห็นแจ็คกำกับเด็กๆเนี่ยก็นึกย้อนไปถึงสมัยผมกำกับเด็กๆก็คือแจ็คอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
กำจะตามสนองไหมคะ
ใช่ คล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันคล้ายๆว่ากูกำลังโดนกรรมตามสนองแล้ว
เราเราภูมิใจในตัวน้องขนาดไหนตัวเราปั้นมาตั้งแต่เป็นดารานะ
ก็ ก็ผมเห็นเวลาเขา โชว์ศักยภาพ คนเบื้องหลังเนี่ยฮะก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำได้เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เอาใจช่วยอันไหนที่ เจอปัญหาก็พยายามให้เขาแก้กันเอง แก้กับเองครับแล้วก็คอยช่วยอันไหนที่ ที่ดูจะต้อง เหนือบ่ากว่าแรงอะไรก็ไม่เข้าไปช่วยครับใช้ร่างกายแรกครับบางทีไปปิดดิวก็ต้อง ก็ต้องดื่มกับพี่ๆเขา
เวลามาคุยบทยังไงนะคุยบท
เขาง่วง ตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่แต่เช้าอย่างนี้นะ เอาคุณเอ็กซ์ไม่พูดบ้างเหรอ
แจ็ค
คุณเอ็กซ์ทำ
เดี๋ยวมาริโอ้เองต้องมีบทบาทอะไรยังไงบ้างไหมเรื่องนี้จะได้เห็นอะไรจากโบ้บ้าง
ก็ตั้งแต่บทแล้วครับแจ็คก็ส่งมาก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ท้าทายตัวเราเองครับก็เป็นบทที่เอ่อ character นี้ก็ไม่เคยรับมาก่อนครับแล้วก็ได้ได้ร่วมงานกับทั้งพี่หม่ำพี่แจ๊สด้วยครับกับแจ็คด้วยก็ก็ตื่นเต้นครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับของเพื่อนแล้วก็พี่ๆที่เราชื่นชอบด้วยครับ
มั่นใจในตัวเพื่อนมากหน่อย
ผมมั่นใจนะครับ มั่นใจครับก็รู้สึกแจ็คเขาตั้งใจทุกกระบวนการเลยครับก็เห็นความตั้งใจของเขาครับ
โปรเจกต์อันแรกเราไปกราบพี่ๆทั้งหมดเดี๋ยวพอหนังดังปุ๊บเดี๋ยวพวกเขาก็ต้องมากราบเราคืน
โอ้โห
ถือว่าช่วยๆกัน
กูอยากคืนคิวมึงมากเลย พูดจาไม่ดีอ่ะ
เออเด็กก็พูดไปตามภาษามันนั่นแหละ
รักกันแล้ว
ใจมันไม่มีหรอกมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อพูดไปนะ
ใช่ไม่มีอะไรหรอกอ่ะเอ็กพูดบ้าง
ครับ
เอาเอ็ก
เอาเองเองเอง
เอ็กทำ
อ่ะ
ทำบทบาทบทบาทเอ็กทำอะไรบ้างในในหนังเรื่องนี้
ก็มาช่วยโปรเจกต์กับแจ็คครับเต็มที่ครับโปรเจกต์นี้ครับ
ครับ มี
ช่วย support
คุยกับเขาสิ
เคยเคยกำกับแดงพระโขนงมาแล้วกับ
คราวนี้
อ่าคราวนี้ต้อง
คุณแจ็ค
คราวนี้เพื่อน
ครับ
รับมือ
จะกำกับออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าเขาเตรียมตัวตั้งแต่กระบวนการแรกๆเลยครับ
ไม่แล้ว
อ่า
ตั้งแต่ เดินขอทุน ปรึกษา ตั้งแต่พี่บอลยันน้ำหม่ำ
ครับ
ทุกอย่างเลยครับ ซึ่งได้รากฐานจากแดงพระโขนงก็คือน้ำหม่ำครับปูทางมาดีแล้วก็ พอมาอีก step หนึ่งก็มีพี่บอลเข้ามาช่วย ทำให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่
แล้วก็งบได้เยอะด้วย
อ่า
ได้จากที่ไหนงบ
อะไรนะ
ได้งบจากที่ไหนมา
มันก็ไปหาว่ามันเลิกอะไร ให้กูเล่นอะไรเนี่ย เออ
พี่แจ๊ดนะคะ
เอาต้อง พี่แจ๊ดครับพี่แจ๊ด
ตัดสินใจพี่แจ๊ดตัดสินใจมาเล่นเรื่องนี้เพราะอะไร
ก็บอกเลยว่า น้องเราก็สนิทกันอยู่แล้วอะก็คือมันก็แล้วน้องเขาตั้งใจด้วย บทเบิดอะไรคือ มันเป็นภาพยนตร์จริงๆอะไม่ใช่แค่มากันแบบไอพี่ไม่เล่นกับผมหน่อยปุ้งปุ้งปุ๊บ
แค่แค่พูดเราก็อยากมาเล่นมันช่วยมันอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เราก็เพิ่นรักมันเหมือนน้องเหมือนนุ่งนั่นแหละ
ใช่
คิดถึงตอนมันพาเราไปเที่ยวรัชดาใช่ป่ะ
แล้ว
ไม่ค่อยออกจากบ้านนะช่วงนั้น
หืม
ไม่ค่อยออกจากบ้าน
ร้านไหน
แหมมึงนั่งรอเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
ครับผม
เพราะว่าแบบเป็นการปกติมาริโอกับน้ำหม่ำก็เคยร่วมงานกันแล้วด้วยแต่นี่เป็นครั้งแรกของพี่แจ๊สกับมาริโอเล่น
ครับ
ครับ
ด้วยกัน ก็เลยแบบว่ารู้สึกบททั้งคู่เข้ากันนะครับก็เลยแบบว่า
ครับ
มีโปรแกรมยังไง Food Truck เนี่ย
ครับมีโปรแกรมฉายคร่าวๆประมาณสิงหาครับ
สิงหาที่ถึงเนี่ย
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้ใช่ไหม
หนังหนังเกี่ยวกับพ่อแต่ฉายวันแม่
ฉายวันแม่อ๋อวันที่สิบสองไงดิ
อะไรเรา
สิบสอง
แถวนั้นครับ
แล้วก็ออกสิบสามใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สิบสามปีหน้า สิบสามปีหน้า
ได้ได้แบบสายออนไลน์ล่าสุดดังๆนี่เลยคุณเบียร์
คุณเบียร์
คุณเบียร์
ให้เกียรติให้เกียรติเรามากครับ
ดิวยากไหม
ดิวยาก
ไม่ยาก
ตัดสินใจยากนานไหมครับกว่าจะมาร่วม
อ๋อก็แจ็คก็โทรมาบอกว่า อยากให้อยากให้มาเล่นนำนำจริงมั้ยนำ
นำนำนำ เป็นบทบทนำเลยครับเดี๋ยวไว้ดูในหนังครับผม
คือคือก่อนหน้านี้ก็แบบเล่นเล่นรับชงรับเชิญเรื่องอื่นแต่เรื่องนี้ก็ได้เล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นต้องบอกบอกได้ว่าเล่นเป็นอะไร
เดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวไว้ไว้รอดูเพราะว่าทุกกระบวนการของพวกเราก็จะมีการแบบเตรียมเตรียมตามตาม process ของแต่ละอันเดี๋ยวพอจบนี้ปุ๊บก็ไปอ่าเวิร์กช็อปแล้วก็ไปบีบบทแล้วก็ fitting read through บทนู่นนี่นั่นพร้อมกันหมดครับ
ครับ
จริงจังมาก นะครับ
ยังไง
ฝากหนัง
ให้ฝาก
น้ำมันกับพี่แจ๊สพี่โอฝากเลย
แจ๊สพี่โอฝาก
เดือนสิงหาครับวันแม่ครับ Food Truck ครับรัก Moodeng
น้อยมาก ไม่มีอะไรน้อยกว่านี้ เอาฝากความตั้งใจของน้องด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ ให้ออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับ Food Truck รัก Moodeng ครับก็เชื่อว่าทุกคน ทีมงานตั้งใจกันมากๆครับก็อยากให้ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับโอ้ก็เต็มที่แน่นอนครับฝากไปด้วยครับ
ก็ฝากหนังเรื่องนี้ครับก็ขนาดสัมภาษณ์ยังสนุกขนาดนี้หนังน่าจะสนุกอยู่แล้ว
ยี่สิบห้าล้าน ยู เอส เหรียญ
วันนี้นะ
เอาเอาเท่านี้
เป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่
เอาก็บวกไปดิสามสิบสี่มันก็บวกตกเลขไง ก็บวกไปดิยี่สิบห้าล้าน ยู เอส
ร้อยล้านร้อยล้าน
ร้อยบ้าเลยล่ะ
พันล้านพันล้าน
ล้านหนึ่งก็สามสิบสี่แล้วมึงมึงไม่รู้ดัชนีอะไร
แล้วแต่มาวัดเช้าเพราะว่าเครียดที่บ้าน
เครียดเรื่องที่บ้านครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
เหมือนอยู่บนเวทีคาเฟ่
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วหลังจากนี้แจ็คจะเปลี่ยนชื่อจากแจ็คแฟนฉันเป็นแจ็คพุทธะ
เฮ้ย เลยนะครับเลยนะครับพี่ๆครับครับ
ยังไม่ดีครับ